ลองนึกภาพตามกันดูนะครับ มีเพื่อนบ้านสองหลังที่สนิทกันมากๆมากๆมาเป็นร้อยๆปี ค้าขายกันไปมาแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกัน เหมือนเป็นครอบครัวเดียวกันไปแล้ว แต่แล้วจู่ๆคืนเดียวกลับมีกำแพงยักษ์มาขวางกัน มองหน้ากันไม่ติด กลายเป็นศัตรูคู่อาฆาตไปซะอย่างนั้น นี่แหละครับ คือเรื่องราวความสัมพันธ์สุดพลิกผันระหว่างไทยกับจีน และวันนี้เราจะมาคลี่คลายปมนี้กัน ว่าจากมิตรแท้เขากลายเป็นศัตรูกันได้ยังไง แล้วอะไรที่ทำให้พวกเขากลับมาคืนดีกันได้อีกครั้ง เอ๊ะแล้วมันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นได้ยังไงกันล่ะครับ มิตรภาพที่มันหยั่งรากลึกมาหลายศตวรรษเนี่ย มันพังทลายลงกลายเป็นความเย็นชาและความหวาดระแวงนานหลายสิบปีได้ยังไง และที่สำคัญไปกว่านั้นเลยนะครับ อะไรคือจุดเปลี่ยนที่ทำให้กำแพงน้ำแข็งที่ว่าเนี่ยมันเริ่มละลายลง นี่คือคำถามใหญ่ที่เราจะมาหาคำตอบกันครับ เราจะค่อยๆ เดินทางย้อนรอยเรื่องราวนี้กันไปทีละขั้นนะครับ เริ่มจากยุคโบราณที่เรือบรรณาการล่องไปมาในทะเล ไปจนถึงยุคที่โลกถูกแช่แข็งด้วยสงครามเย็น จากนั้นเราจะไปแอบดูกันว่า การเจรจาลับๆ มันเริ่มขึ้นได้อย่างไง และอะไรคือจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้ทุกอย่างกลับตาลปัตรไปหมด ก่อนอื่นเลยเพื่อที่จะเข้าใจเรื่องทั้งหมดนี้ได้เนี่ย เราต้องย้อนเวลากลับไปไกลมากๆครับ กลับไปในยุคที่ยังไม่มีคำว่าคอมมิวนิสต์หรือโลกเสรี ยุคนั้นความสัมพันธ์ระหว่างสยามกับจีน ไม่ได้ขับเคลื่อนด้วยเรื่องการเมืองเลย แต่เป็นเรื่องของการค้าขายล้วนๆครับ ลองนึกดูสิครับว่ามันยาวนานขนาดไหน คือตั้งแต่สมัยสุโขทัยนู่นเลย ลากยาวมาจนถึงต้นรัตนโกสินทร์หลายร้อยปีมากๆ ที่การไปมาหาสู่กันเนี่ย มีหลักการง่ายๆ แค่ข้อเดียวเลยครับ คือค้าขายแล้วได้ประโยชน์ทั้งคู่ มันไม่ใช่เรื่องของการรบราฆ่าฟันกันเลย แต่เป็นเรื่องของเศรษฐกิจล้วนๆ เรือที่เดินทางไปมามันไม่ได้บรรทุกแค่สินค้าอย่างเดียวนะครับ แต่มันบรรทุกความสัมพันธ์ที่เชื่อมสองดินแดนนี้เอาไว้ด้วยกัน หัวใจสำคัญของความสัมพันธ์ในยุคแรกๆเลยก็คือระบบที่เรียกว่าจิ้มก้องครับ พอฟังชื่อแล้วอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่าสยามยอมเป็นเมืองขึ้นของจีนหรือเปล่า แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยมันคือสุดยอดกลยุทธ์ทางเศรษฐกิจเลยครับสำหรับกษัตริย์สยามแล้วการส่งของกำนัลไปให้จักรพรรดิจีน มันคือการลงทุนที่ชาญฉลาดมาก เพราะสิ่งที่ได้กลับมาคือใบเบิกทางให้เข้าไปค้าขายในตลาดจีนที่ใหญ่โตมหาศาลได้ เป็นเรื่องของความมั่งคั่งล้วนๆเลย และคงไม่มีใครสรุปภาพความสัมพันธ์ในยุคแรกเริ่มนี้ได้ดีไปกว่าสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพอีกแล้วล่ะครับ สิ่งที่ท่านบันทึกไว้มันชัดเจนมากว่า นี่คือมิตรภาพที่ไม่ได้เกิดจากการบังคับขู่เข็น แต่เกิดจากการค้าขายและผลประโยชน์ร่วมกัน ซึ่งเป็นอะไรที่หาได้ยากมากๆในประวัติศาสตร์โลกเลยครับ แต่แล้วทุกอย่างก็เปลี่ยนไปครับ พอโลกก้าวเข้าสู่ศตวรรษที่ 20 กระแสลมการเมืองโลกมันพัดแรงซะจนมิตรภาพที่ยาวนานหลายร้อยปีเนี่ยถูกแช่แข็งจนหยุดนิ่งไปเลย จากเพื่อนบ้านที่เคยค้าขายกัน กลายมาเป็นศัตรูทางความคิดที่อยู่คนละขั้วอย่างสิ้นเชิง โลกในตอนนั้นมันถูกแบ่งเป็นสองฝั่งชัดเจนมากครับ แล้วไทยกับจีนก็เลือกอยู่คนละทางกันเลย มันไม่ใช่เรื่องการค้าอีกต่อไปแล้ว แต่เป็นเรื่องของอุดมการณ์ล้วนๆ ไทยเนี่ยเลือกจับมือกับอเมริกาและโลกตะวันตก ส่วนจีนก็กลายเป็นหัวหอกของค่ายคอมมิวนิสต์ในเอเชีย มิตรภาพเก่าแก่ที่เคยมีมา มันกลายเป็นเรื่องที่ไม่มีความหมายไปเลยครับ โลกตอนนั้นมันมีแค่พวกเรากับพวกเขาเท่านั้น แล้วความกลัวของฝั่งไทยในตอนนั้นเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องที่คิดไปเองนะครับ มันจับต้องได้จริง ๆ โดยเฉพาะในยุคจอมพลปพิบูลสงคราม ภัยคุกคามมันมาสองทางเลย 1. คือกลัวว่าจีนจะใช้ชาวไทยเชื้อสายจีนที่มีอยู่เยอะมากในประเทศ เป็นเครื่องมือทางการเมือง 2. ซึ่งอันนี้ชัดเจนกว่ามาก คือการที่รัฐบาลปักกิ่งเนี่ยสนับสนุนพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยอย่างเปิดเผยเลย คือภัยมันไม่ได้อยู่ไกลตัวแล้วครับ แต่มันมาเคาะประตูบ้านแล้ว และนี่ก็คือจุดที่เรียกว่าแตกหักกันจริง ๆ ครับ การออกประกาศสั่งห้ามค้าขายกับจีนแผ่นดินใหญ่โดยเด็ดขาด มันก็เหมือนกับการปิดประตูใส่หน้ากันดังปั้ง เป็นสัญลักษณ์ที่ชัดเจนที่สุดว่า จากนี้ไปเราเป็นศัตรูกันอย่างเป็นทางการ แต่เชื่อไหมครับว่าท่ามกลางความตึงเครียดที่มันพุ่งไปถึงขีดสุดเนี่ย มันก็เริ่มมีสัญญาณเล็ก ๆ ของการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น การทลายกำแพงน้ำแข็ง มันไม่ได้เริ่มจากการประกาศใหญ่โตนะครับ แต่มันเริ่มต้นขึ้นอย่างเงียบๆ ลับๆ อยู่หลังฉาก ใช่แล้วครับ มันไม่ได้เริ่มจากการประกาศดัง ๆ แต่เริ่มจากเสียงกระซิบ ทุกอย่างมันมีจุดเริ่มต้นเล็กๆ ในปี 2498 ที่การประชุมบันดุง การพบปะกันครั้งนั้นมันอบอุ่นเกินคาด แล้วมันก็เหมือนเปิดหน้าต่างบานเล็ก ๆ ขึ้นมาบานหนึ่ง ซึ่งนำไปสู่ภารกิจที่มันเสี่ยงและท้าทายกว่านั้นนี่ครับ นั่นคือการส่งทูตใต้ดินไปปักกิ่งแบบลับสุดยอดเลย มันแสดงให้เห็นเลยนะครับว่าลึกๆแล้ว ทั้งสองฝ่ายก็อยากจะหาทางออกจากจุดเยือกแข็งนี้เต็มทีแล้ว และไอ้โมเมนต์เล็ก ๆ แบบนี้แหละครับที่มันบอกอะไรได้เยอะมาก ในขณะที่เบื้องหน้ารัฐบาลทั้งสองยังเป็นศัตรูกันอยู่เลย แต่เบื้องหลังเนี่ยนักการทูตกลับกำลังแลกของขวัญกันอยู่ การกระทำเล็กๆ น้อยๆอย่างการให้หีบบุหรี่หรือของขวัญภรรยา มันมีความหมายมากกว่ามารยาททางการทูตนะครับ แต่มันคือสัญญาณว่าความเป็นมนุษย์มันสามารถเชื่อมรอยร้าวทางการเมืองได้ ทีนี้จากความพยายามแบบลับๆ อยู่หลังฉากเนี่ย สถานการณ์โลกมันก็เริ่มหมุนเร็วขึ้นครับ มีเหตุการณ์ใหญ่ๆ หลายอย่างเกิดขึ้นพร้อม ๆ กัน จนกลายเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาที่ทำให้ทั้งไทยและจีนเนี่ยต้องหันหน้ากลับมามองกันใหม่อย่างจริงจัง แล้วจู่ๆโลกมันก็พลิกเลยครับ ค่ายคอมมิวนิสต์ที่เคยเป็นปึกแผ่นก็แตกกันเอง จีนกับโซเวียตกลายเป็นศัตรูกันซะงั้น ในเวลาเดียวกันอเมริกา พันธมิตรหลักของไทย ก็ดันเปลี่ยนเกม หันไปจับมือกับจีนซะนี่สำหรับไทยตอนนั้นที่กำลังเจอปัญหาน้ำมันแพง แล้วก็เห็นอเมริกาเริ่มถอนตัวออกจากเวียดนาม สัญญาณมันชัดเจนมากครับว่า ยุทธศาสตร์เดิมที่ยึดมาตลอด มันใช้ไม่ได้อีกต่อไปแล้ว ถึงเวลาต้องปรับตัวครั้งใหญ่ ไม่งั้นจะถูกทิ้งให้โดดเดี่ยวแน่ๆ แล้วจะส่งสัญญาณการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ให้ชาวโลกเห็นได้ยังไงล่ะครับ คำตอบก็คือ ไม่ใช่ด้วยสนธิสัญญาครับ แต่ด้วยเกมกีฬา การทูตปิงปองนี้มันเป็นอะไรที่ฉลาดสุดๆ เลย เพราะมันไม่ดูเป็นการเมืองจ๋าเกินไป เข้าใจง่ายและสร้างภาพจำที่ส่งพลังมากๆ ลูกปิงปองลูกเล็ก ๆ ที่เด้งข้ามตะข่ายไปมาเนี่ย มันกำลังกระโดดข้ามกำแพงการเมืองที่เคยสูงตระหง่าน และบอกให้ทุกคนรู้ว่าน้ำแข็งมันกำลังละลายแล้วจริง ๆ และแล้วก็มาถึงจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดบนเวทีโลกเลยครับ คือตอนที่สาธารณรัฐประชาชนจีนได้ที่นั่งในสหประชาชาติในปี 2514 คือนี่มันเหมือนการปิดเกมเลยครับ จีนไม่ใช่ประเทศนอกคอกที่ถูกโดดเดี่ยวอีกต่อไปแล้ว แต่กลายเป็นมหาอำนาจที่ทั้งโลกให้การยอมรับสำหรับประเทศอย่างไทยแล้วคำถามมันเลยไม่ใช่ว่าจะฟื้นความสัมพันธ์ดีไหม แต่กลายเป็นจะฟื้นเมื่อไหร่เท่านั้นเอง พอสถานการณ์ทุกอย่างมันสุกงอมทั้งปัจจัยภายนอกและภายในประเทศ ก็ถึงเวลาของการเจรจาครั้งประวัติศาสตร์แล้วครับ เพื่อปิดฉากความบาดหมางที่ยาวนานถึง 26 ปี แล้วก็เริ่มต้นหน้าประวัติศาสตร์ของสัมพันธ์บทใหม่กันเสียที แต่การจะกลับมาจับมือกันได้เนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ บนโต๊ะเจรจาทั้งสองฝ่ายต่างก็เอาประเด็นที่ตัวเองกังวลที่สุดมาวางบนโต๊ะเลย ฝั่งไทยก็ถามตรงๆเลยว่าจะเลิกหนุนพรรคคอมมิวนิสต์ในบ้านเราได้หรือยัง แล้วคนไทยเชื้อสายจีนจะเอายังไง ฝั่งจีนก็สวนกลับมาว่า แล้วจะยอมรับนโยบายจีนเดียวหรือเปล่า ฐานทัพอเมริกาในไทยจะทำยังไง คือแต่ละคำถามนี่เหมือนระเบิดเวลาเลยครับ ถ้าพลาดนิดเดียวคือทุกอย่างพังหมด และในที่สุดวันที่ 1 กรกฎาคม 2518 วันที่ประวัติศาสตร์ต้องจารึกก็มาถึงครับ การลงนามร่วมกันของมรวคึกฤทธิ์ปราโมชและโจเอินไลมันไม่ใช่แค่การเซ็นเอกสารธรรมดาธรรมดานะครับ แต่มันคือการประกาศยุติสงครามเย็นระหว่างสองชาติอย่างเป็นทางการ และเป็นการเปิดศักราชใหม่ของความสัมพันธ์ที่จะเปลี่ยนโฉมหน้าของภูมิภาคนี้ไปตลอดกาลเลย สุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็วนกลับมาที่จุดเริ่มต้นเมื่อหลายร้อยปีก่อนไม่มีผิดเลยครับ ก็คือเรื่องของผลประโยชน์ที่มันอยู่เหนือทุกสิ่งสำหรับไทยนี่คือเรื่องความมั่นคงล้วนๆเลย ทั้งเรื่องในบ้านอย่างการจัดการกับคอมมิวนิสต์ และเรื่องนอกบ้านคือการหาตัวมาคานอำนาจกับเวียดนาม ส่วนสำหรับจีนมันคือเกมภูมิรัฐศาสตร์ คือการได้พันธมิตรมาช่วยปิดล้อมคู่แข่งอย่างโซเวียต เป็นการจับมือที่เกิดจากความจำเป็น แต่ก็win-win กันทั้งคู่ เรื่องราวทั้งหมดจึงเหมือนวนกลับมาครบลูปเลยนะครับ จากเรือสินค้าสู่สงครามเย็นทางอุดมการณ์และกลับมาสู่การจับมือกันด้วยเหตุผลและความจำเป็นอีกครั้ง ความสัมพันธ์ไทยจีนเป็นเหมือนวัฏจักรของการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา และนั่นก็ทำให้เกิดคำถามสุดท้ายที่น่าคิดครับว่า ในเมื่อโลกวันนี้กำลังกลับเข้าสู่ยุคของการแข่งขันระหว่างมหาอำนาจอีกครั้ง ประวัติศาสตร์บทไหนกันแน่ที่จะย้อนกลับมาซ้ำรอย บทแห่งมิตรภาพ หรือบทแห่งความบาดหมาง